ในส่วนของสกสว ตอนที่เราทำวิจัยเรื่องการศึกษานะคะเราก็ใช้กระบวนการ Research หรือ RBL นะ Research Based Learning ก็เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบหนึ่งแทนที่คุณครูจะมายืนสอนบรรยายคุณครูจะต้องเป็นนักตั้งคำถามเพื่อให้เด็กพยายามค้นคว้าหาคำตอบได้ด้วยตัวเองแล้วก็กลับมาแลกเปลี่ยนกับคุณครูนะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการวิจัยแบบหนึ่งซึ่งเราพบว่าการสร้างกระบวนการเรียนรู้ผ่านการตั้งคำถามผ่านการให้เด็กไปคิดไปสืบค้นบางทีเขาก็ไปเยี่ยมในชุมชนไปคุยกับพ่อแม่ในชุมชนเพื่อได้คำตอบบางอย่างแล้วมาแลกเปลี่ยนกันในโรงเรียนเนี่ยเป็นกระบวนการวิจัยที่ใช้ได้ในห้องเรียนแล้วเราคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะว่าการสร้างการเรียนรู้จากการปฏิบัติการลงไปสืบค้นคว้าเองด้วยตัวเองของเด็กๆการตั้งคำถามตั้งสมมติฐานด้วยเด็กๆเองเนี่ยมันสามารถทำได้นะคะแล้วเราเคยทำในหลายจังหวัดด้วยนะคะซึ่งวันนี้เราก็พยายามนำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มาร่วมกับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะเพื่อเป็นการเรียนรู้ร่วมกันของพี่ๆแล้วก็น้องๆนักเรียนนะคะก็น่าจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจสำหรับสมาชิกชาวสกสวนะคะในการที่จะทำสิ่งที่ดีๆให้กับสังคมและได้รู้จัก สภาพเรื่องการศึกษาซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะคะที่สังคมให้ความสนใจว่าประเทศไทยจะยกระดับการศึกษาได้อย่างไรนะคะเราก็คิดว่าน้องๆสกสวที่มาลงมาทำกิจกรรมกับน้องๆที่โรงเรียนเนี้ยน่าจะได้เรียนรู้อะไรกลับไปนอกจากการทำสิ่งดีๆสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆแล้วเนี่ยพี่ๆสกสวก็น่าจะเกิดแรงบันดาลใจบางอย่างนะคะเดี๋ยวกลับไปเราคงได้มีการพูดคุยการเรียนรู้ของพี่สกสวด้วย
ในกิจกรรมห้องที่ 1 จะเป็นการร้อยเรียงบนธีมที่ชื่อว่าธีมช้าง อันนี้ก็เพราะว่าเป็นเด็กประถมหนึ่งนะครับ เป็นเด็กชั้นเล็กสุดที่เราเลือกทำกิจกรรมด้วยนะฮะ ในธีมช้างนี่เขาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการพับกระดาษร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหมายความว่าเด็กเกิดสมาธิขึ้นเพื่อเพิ่มกระบวนการเรียนรู้อย่างมีความสุขนะฮะ กลุ่มที่2นะครับ อันนี้เป็นรวมประถม2ประถม3เนี่ยก็เป็นศิลปะภาพปฏินะครับ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของการเอาทักษะเกี่ยวกับมือนะฮะ ทักษะการขยับมือการใช้มือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเข้าใจว่าห้องเนี้ยเขาให้ทำภาพปะติดเกี่ยวกับโยงไปหาธีมเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับ กลุ่มที่3นะครับ ประถม 4 และประถม 5 รวมกัน เป็นไซโชว์นะครับ โชว์ทางวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเอาประยุกต์เอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็เป็นไซโชว์นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่ฮือฮาของเด็กๆมากนะฮะ กลุ่มที่ 4 เป็นเรื่องร่างกายของฉัน อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานทางกายภาพวิทยาศาสตร์กายภาพเลยนะครับ ว่า ในเรื่องของอวัยวะใดอยู่ในที่ใดทำนองนี้นะครับแล้วก็ผสมเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะวาดภาพระบายสีเข้าไปด้วยนะครับกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มมัธยมต้นนะครับมัธยมที่1ถึง3เนี่ยเป็นกลุ่ม airplane นะฮะก็คือพับจรวดง่ายๆนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าในตอนที่ทำกิจกรรมเนี่ยเขาก็พยายามที่จะให้ความรู้พื้นฐานกับเด็กคือทำยังไงจะทำให้ลักษณะของเครื่องร่อนที่พับกระดาษเนี่ยนะครับลมพยุงได้มากขึ้นไปไกลได้มากขึ้นทำนองนี้นะฮะก็เป็นการพยายามเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยให้เด็กเข้าใจมากขึ้นผ่านการทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมในช่วงบ่ายนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ ของที่เราบริจาคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการถามเขาด้วยว่าเขาอยากได้อะไรโจทย์แรกที่เราได้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของอยากได้หนังสือเด็กนะครับเขาคงมีจำนวนน้อยนะฮะอันนี้เนี่ยเราก็เปิดรับบริจาคมานะครับทีนี้เพื่อให้สัมพันธ์กับของที่ได้มาคือหนังสือเนี่ยก็เลยจัดเป็นกิจกรรมให้เขาจัดกลุ่มประเภทแต่อันนี้ก็เป็นประเภทอย่างง่ายๆนะครับคงไม่ได้ถึงขนาดว่าทำทะเบียนหนังสือเข้าห้องสมุดอะไรขนาดนั้นนะฮะแล้วก็แยกด้วยสีลักซีนคือจัดกลุ่มประเภทเช่นว่าเหมือนกับว่าหนังสืออ่านนอกเวลาภาษาไทยหนังสืออ่านนอกเวลาภาษาอังกฤษกับกลุ่มที่2เนี่ยจริงๆก็มีน้องพนักงานเราเองเนี่ย request มาว่าอยากทำ activity ที่มีการออกแรงอยู่บ้างทาสีอะไรเงี้ยนะเผอิญพอเรียนถาม ผู้อำนวยการโรงเรียนทางนี้เนี่ยก็บอกว่าได้ก็คือเขามีสนามเด็กเล่นนะฮะที่เขาเรียกว่าสกายวอล์กเนี่ยพอดีเลยก็เนื่องจากว่ามันตากแดดกลางแจ้งแล้วก็ตากฝนนะฮะมันก็จะสีซีดไปเราก็เลยทำการบริจาคสีด้วยนะครับพร้อมอุปกรณ์ต่างๆแล้วเราก็ทำกิจกรรมด้วยที่ให้พนักงานของเรามาทาสีนะ
ที่ทางสกสวนะคะมาร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับคุณครูของเราและนักเรียนของเราได้เรียนรู้มันการสร้างนวัตกรรมชิ้นชิ้นหนึ่งที่มันออกมาในรูปแบบที่นักเรียนก็สามารถทำได้และคุณครูก็สามารถทำกิจกรรมได้นะคะนักเรียนในวันนี้น่าจะได้ กระบวนการคิดหรือแนวการเรียนการสอนการทำงานที่เป็นขั้นตอนเป็นระบบแล้วก็มีชิ้นงานออกมาเป็นนวัตกรรมของตัวเองก็น่าจะเกิดเป็นนวัตกรตัวน้อยๆของโรงเรียนได้ในวันนี้ค่ะนี่คือความคาดหวังของเรา
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับที่ทางสกสวได้มาร่วมที่โรงเรียนดอนพุทราวัดดอนพุทรานะครับจุดประสงค์หลักๆที่เราทำกันเนี่ยประเด็นคือเราพยายามสร้าง ความมีส่วนร่วม ไม่ใช่ความมีส่วนร่วมของบุคลากรอย่างเดียวนะครับแต่เป็นความมีส่วนร่วมของสกสวกับชุมชนและสังคมซึ่งตอนนี้เราเน้นมาที่เรื่องของด้านการศึกษา นะครับทำยังไงให้ ทางด้านการศึกษามีส่วนร่วมกับการจะเรียกว่าพัฒนานะครับวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม ส่วนหนึ่งคือเราทำให้คนของสกสวเองเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า ความผูกพันความมีส่วนร่วมความทุ่มเทไม่ใช่ทุ่มเทแค่ในงานแต่มันคือทุ่มเทว่างานของเรานั้นสามารถสร้างประโยชน์ให้ชุมชนและสังคมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็คงต้องขอบคุณทางทีมงานนะครับทีมงานของสกสวทีมงานของโรงเรียนวัดดอนพุทรานะครับที่ให้โอกาสของเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสังคมและหวังว่าในอนาคตพวกเราจะได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปในอนาคตครับขอบคุณมากครับ